สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับวันนี้ครับผม ตีบวก100 ล้านครับ ถือว่าเป็น อะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับผมวันนี้ นักเตะที่มีทั้งหมดครับ ผมจะตีบวกหมดเลยครับผม จะมีบวก7แล้วก็บวก6นะครับบวก6อีก2ตัวนะครับผม เอาละครับ นี่นะครับ ผมจะมาบวก7นะครับลาเวซี่นะครับผม6บวก3นะครับ ถ้าตีติดก็ขั้นต่ำก็28ล้านนะครับแต่ว่าขายกันก็ประมาณ30ล้านอัพนะครับตัวนี้ ถือว่า เป็นนักเตะที่มีความเร็วแล้วก็มีความแข็งแกร่งนะครับลาเวซี่ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆครับผมอยากใช้มากเลยครับ ถ้าตีติดนะครับ แต่ก็คง เยอะครับผมตัวนี้ก็คงจะ100กว่าแน่นอนครับขนาดบวก6ก็ ถือว่าสุดยอดเลยครับ นักเตะของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ อย่าให้ติดมากเลยครับ มา เริ่มมันดีกว่าครับผม ชน3ทีพอ กดแล้ว ลาเวซี่6 7ลาเวซี่ไอ้ ก็ขอมีสักตัวติดผมก็ดีใจแล้วนะ ในการบวกวันนี้นะครับ มันจะไม่ให้ติดสักตัวเลยคงเป็นไม่ได้ครับเพราะมี3ตัวนะครับ เอามาต่อเลยนะครับ ผมจะมาขึ้นบวก6สเตอร์ลิงต่อนะครับ33ล้าน นะครับ ถือว่า ไอ้ตัวนี้ครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลเกลียดครับเพราะว่า อยากย้ายทีมครับ งองแงงองแงงครับผม ก็ไปอยู่ แมนซิตี้นะครับด้วยค่าตัวมหาศาล50กว่าล้านนะครับสำหรับไอฮิปเตอร์ลิงในเกมก็ถือว่าเร็วครับ โคตรเร็วเลยนี่ ถือว่าใช้ได้ครับถือว่า แต่ไม่ค่อยมีความแข็งแกร่งเท่าไหร่ครับผม บวก5นี่ก็ถือว่า จรวด ทางเรียบเลยครับผม 5+1 นะครับ วัดดวงไปเลยครับ เมื่อกี้แตกไปแล้วช่างมันครับ ไม่มีทรงมีสูตร ชนกี่ทงกี่ที ไม่มีครับผม อาศัย ดวงล้วนๆครับ เตอร์ลิง เตอร์ลิง เตอร์ลิงบวก6เตอร์ลิง เตอร์ลิง เตอร์ลิงจงมาเชี่ย 2ตัวแล้วเว้ย เนี่ยครับ หัวร้อนอย่างเงี้ยครับ คือสามารถทำลายทีมทั้งทีมได้เลยนะครับ โดยนักเตะตีแตกเนี่ยครับ โคตรน่าเซ็ง นี่ครับ ตัวสุดท้ายก็คงจะเป็นเดโฟนะครับ บวก6นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับฮอกครับผม ทีมชาติบราซิลนะ ผมซื้อมาเสียไปประมาณ 2-3 ล้านเนี่ยครับ ผมจะเอามาตีบวก5ครับผม 1บวก1ไม่ต้องคิดมากครับ กดไปเลย นั่นไงสัตว์ แตกแล้วครับ โคตรเหี้ย 1บวก1ความจริงมัน ติดไปเลยก็ได้นะครับ มันจะไม่แตกทำไมเนาะ แม่งตัวแพงแหกประจำครับ 1บวก1เนี่ย เดี๋ยวนี้นะครับ ที่เกาหลีเขามีตีแตกแล้วเขาจะได้เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์จากไอ้นี่ด้วยนะ เปอร์เซ็นต์จากการตีแตกนะครับ สามารถ เอามาใส่ให้นักเตะมีโอกาสเพิ่มติดแบบเกือบ 100% นะครับผม แตกละ มีการตีแตกแล้วสามารถคืนชีพนักเตะได้นะครับผม เหมือน5บวก1แตกก็จะได้บวก4คืนมาอย่างเงี้ยครับ คืนชีพนักเตะได้ ไม่รู้จะเข้าไทยเมื่อไหร่นะครับ ถือว่าค่อนข้างช้านิดนึงครับผม แตกไป2ตัวติดแล้วครับ ตัวนี้ต้องติด อ้าว เนี่ยครับ แม่งโคตรเหี้ยตีแตกรัวๆอย่างเงี้ย แม่งคนเล่นจะเอากำลังใจไหนมาวะ ซื้อมาต่อ ซื้อมาต่อ บวก4ติดผมจะบวก5เลยนะครับ เค ไม่ต้องไปสนใจครับ ปกติโฟต่อครับผม โฟบวก6ครับ เอาเว้ย จะไม่ให้กูติดสักตัวเลยใช่ไหม นั่นไง100 กว่าล้านครับมาลายหายศูนย์ไปกับตาครับผม เจ๊งครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมรับดูจนจบ สวัสดีครับ